โอเคครับกราบสวัสดีแฟนเพจของห้างทองผลเจริญนะครับและท่านผู้ชมที่ชมผ่านทาง YouTube ทุกท่านนะครับ นี้จะมารีวิวเป็น งานเลี่ยมนาคปกใบมะขามนะครับ ปกจ้อยนะครับปกจิ๋วเนี่ย ถ้าเทียบก็ ใหญ่กว่าเล็บนิดนึงฮะ สำหรับเด็กใส่ผู้หญิงใส่นะครับ อันนี้ไซส์ไซส์ประมาณนี้นะครับ ไซส์ประมาณนี้ก็จะสามารถจะมีปกใบมะขามแล้วท้าวเวสครับ ที่เขานิยมทำกันครับ แล้วก็ เม็ดแตงครับ เม็ดแตงที่ผมเห็นนะ ไซส์ประมาณนี้น่ารักสำหรับเด็กและผู้หญิงใส่นะครับ ก็ กรอบเป็นกรอบพระ ขัดมันเงานะครับ สังเกตขัดมันเงา ไม่ใช่ผ่าหวายนะครับ อันนี้คือกรอบเลี่ยมปกติ แต่ปกเลี่ยมปกติเราจะแกะลายใช่ไหมครับ อันนี้ก็จะทำให้แคบลงแล้วก็ขัดเงา ก็จะดูร่วมสมัยนะครับ ไม่ใช่เป็นแนวสไตล์ เก่าๆนะครับ พอขัดเงามันจะดูแบบ ทันสมัยขึ้นนะครับ บางคนก็ชอบขัดเงาแต่ไม่ติดไข่ปลา มันทำให้ดู เป็นทันสมัยมากกว่านี้นะ พอติดไข่ปลามันจะดู มันจะแปลกๆนะ มันดูตลกตลกนิดนึง แต่มันติดไข่ปลามีวัตถุประสงค์ที่ทำให้ ห่วงมันแข็งแรงขึ้นทนทานขึ้นเท่านั้นเองครับ ก็ขัดมันทั้งหน้าทั้งหลังทั้งข้างนะครับผม ตัวกรอบเนี่ยเนื่องจากเล็กมากนะ ตัวกรอบใช้อยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์สี่ กรัมเองนะครับ ยังไม่ถึงครึ่งกรัมเลยกรัมหนึ่งกรัมมานิดเดียวเองครับ ค่อนข้างจะไม่ราคาไม่สูงเท่าไหร่นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนตัว นาคปกใบมะขามนี่ไม่รู้วัดไหนเลยนะครับ ผมพยายามหา โค้ดด้านหลังนะ ตาม Google YouTube แล้วไม่มีนะครับ คาดว่าน่าจะเป็น พระของจังหวัดชลบุรีเรานี่เอง ออกจากวัดชลบุรีเรานี่เอง คิดว่าแบบนั้นนะ ไม่รู้เหมือนกันว่าประมาณไหน แต่คิดว่าจะออกจากชลบุรีนะ คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ ก็ท่านใดสนใจติดต่อสอบถามได้ที่ แอด แอดไลน์ YouTube เอ้ย แอดไลน์ของช่อง ของห้างทองได้ทางทาง ไลน์ แอดด้านซ้ายมือที่ผมจะขึ้นเลยครับ แอด แอดมาแล้วก็ถามรายละเอียดสอบถาม พร้อมส่งภาพพระนะฮะ ขนาดความกว้างคูณยาวแล้วความหนาของพระนะครับ แล้วผมก็จะเมินคร่าวๆว่าแบบแต่ละแบบที่เลือกเนี่ยมันใช้ทองประมาณเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่นะครับ แล้วค่อยตัดสินใจแล้วค่อย มาที่ร้านเพื่อเขียนใบใบเสร็จรับรับงานนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นงานพระหรืองานจิวเวลรี่ก็ทักทักทักมาถามได้นะครับผม ก็สำหรับภาพนิ่งกับภาพเคลื่อนไหวขององค์นี้ก็หลังคลิปนะครับ ก็ฝากติดตามช่องห้างทองผลเจริญผ่านทาง YouTube Facebook ไอ จี และ TikTok ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ